ทำอะไรคะกระเทย
ขายผักค่ะผักหวานผักบุ้งผักกาดมีหมดทุกอย่าง
กำเท่าไหร่คะ
กำละ5 บาท
โชว์หน่อยโชว์ซิใหญ่ไหมโชว์ซิ
นี่ 5 บาท
แม่โชว์ 5 บาท เนาะไว้กินกับอะไรคะ
กระเจียว
กินกับอะไรก็ได้เนาะอร่อยผักบุ้งล่ะผักบุ้งยังไม่จับเลยได้นิดนึงเนาะวันนี้ปลูกที่ตรงนี้
เออ
ใกล้บ้านตรงนี้นะครับหลายแปลงอยู่ ลองเก็บมา ผักหวานแล้วคะขายยังไง
หวานถุงละ20
อ๋อ โลละ200
โลละ200ขีดละ20
อ่ะฮะโอเค
ไม่พอก่อ
present ที่สำหรับใครที่อยากกินผักปลอดสารพิษของคุณสมอง
ฮะที่อย่างก็
present
ถ้าจะกินผักหวานสั่งได้นะโลละ200 บาท
อ่ะฮะสดๆจากดอยทุกวันเนาะ
สดจากดอยบ้านทุ่งเลยจ้ะ
จ้ะสดๆจากดอยทุกวันวันนี้ได้เยอะไหมเนี่ยอ่ะดูซิดูซิ
นี่ได้เยอะไหมได้แค่นี้เอง
เออ ขนาดโดนฝนเนาะเธอหนีฝนมาเนาะโอเคแล้วก็จะมีผักนี่เนาะใครนี่สั่งได้นะฮะนี่แม่แจวเนาะ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับผักหวานนะฮะผักหวานจากผักหวาน